สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องบั้งไฟแสน Studio อีกแล้วนะครับ มื้อนี้มี คลิปแปลกๆนะครับที่เฮ็ดบั้งไฟแบบแปลกๆให้เบิ่งนะครับ ปกติบั้งไฟเฮานี่จะเฮ็ดด้วย มือ มือธรรมดาเฮานี่จะเป็นสีดำนะครับสีดำเนื่องจากถ่านถ่าน ถ่านไม้ต่างๆที่เฮาใช้กันนะครับบ่ว่าจะเป็นไม้เสียวไม้เกษตร เฮาเผามาก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับเฮ็ดเป็นผสมกับขี้เกียจมามันก็จะเป็นมือสีดำนะครับ ที่เราใช้ตามปกติเราเฮ็ดบั้งไฟกันนะครับ มื้อนี้นะครับผมไปเห็น คลิปการทดลองฝรั่งเขาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เขาใช้มือสีขาวนะครับมือปกติเป็นสีดำครับแต่ว่ามื้อนี้ ผมจะลองอัดบั้งไฟด้วยมือสีขาวครับ อันนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ มือสีขาว บ่ฮู้ว่าจะอัดได้บ่นะครับอัดยากอัดง่ายส่ำใด แต่ว่าผมคิดว่าอัดยากแน่นอนครับเพราะว่ามันมีความเหนียวแล้วก็ มันซุ่มๆเปียกๆนะครับ ผมจะอัดใส่ ท่อสี่หุนนะครับแล้วก็จะไปทดลองจูดเบิ่ง ว่ามันจะขึ้นบ่นะครับ ผมก็บ่ บอกไว้ก่อนนะครับผมก็บ่เคยเฮ็ดคือกันนะครับ อันนี้เป็นเทื่อแรกคือกันนะครับที่ทดลองเฮ็ดนะครับ กับ สูตรขี้เกียจขาว มือขาวนะครับบ่ขี้เกียจขาวมือขาวครับ ไปเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยว ผมขอเวลาอัดกันครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวไปทดลองจูดให้เบิ่งว่ามันจะขึ้นบ่นะครับ เรามาเริ่มลงมือกันเลยนะครับสำหรับบั้งไฟสูตรมือขาวนะครับ นี่ครับพร้อมแล้ว ไปเห็นเห็นเลยนะครับ ขึ้นบ่ขึ้นบ่หูครับเดี๋ยวมาแรงรู้เรื่องนะครับ เอาเบื้องลักษณะอัดยากแน่นอนครับ บ่ลงเลย เหนียวมากๆ ผมจะบ่ใส่แห้งอัดหลายซ้ำมือขาวมือดำเขานะครับเพราะว่ามือขาว มีลักษณะค่อนข้างเหนียวนะครับผมยันถอดสากบ่ออก อัดประมาณ หนึ่งพัน ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับตอนนี้ ลองไปอัดเลย ถอดสากแทบบ่ออกเลยนะครับเป็นไปตามคาดเลยครับ เหนียวนะครับติดสาก เหนียวมากๆ นี่นะครับบั้งไฟที่เขาอัดเมื่อกี้นะครับบั้งไฟสูตรมือขาวนะครับ บอก <laughs> บอกไปแต่แรกแล้วว่าจังใดก็อัดบ่งามนะครับเพราะว่ามันอัดแห้งบ่ได้ เนื่องจากสากติดนะครับอัดเพื่อการทดลองซื่อๆนะครับออกมาแล้วนะครับเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือเจาะรูนะครับเจาะรูแล้วก็ใส่หางแล้วก็จะไปทดลองจุดเบิ่งครับ ติดตามเลยครับ หลังจากเขาอัดแล้วแล้วนะครับต่อไปเป็นขั้นตอนเจาะรูนะครับบั้งไฟมือขาวนะครับ เริ่มทำการเจาะรูเลยครับ ใส่สว่านนะครับ สว่านรอบสร้างนะครับ เหนียวเหนียวแห้งครับเจาะยากติดดอกสว่านเลยครับ นี่นะครับหลังจากเขา เฮ็ดในคลิปแรกนะครับเป็นบั้งไฟที่เขาเฮ็ดด้วยมือขาวนะครับเขาจะมาจุดทดลองกันครับว่ามันสิขึ้นบ่นะครับผมก็บ่เคยเฮ็ดคือกันครับ บ่ฮู้ว่ามันจะเป็นแนวใดนะครับ โตผมลองมึงแล้วขี้เกียจไปทั้งอ่อนอยู่นะครับ บ่ฮู้ว่ามันจะขึ้นบ่นะครับบ่รับประกัน
โอ้ยย่านผู้ใด
โอ้ลำตัวก็งามแต่ทางคุณ
สนามนี่เรากินอึ่งไข่ปี สามปีที่ผ่านมา
เอาอีกแค่มือนี่หลายใครนะ ใครกับพ่อของมือนี่
นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับผม
มัดเด็ดประจำมือ
พร้อมนะครับของไฟมือขาวครับ
เอานับ เวลาเวลาเวลา
โชคบานสามสองหนึ่งไป สู่ข้าฐานสู่ข้าฐาน
ไปไทยสบายมาก มือสีขาวกันขึ้น
โอ้ไหลแน่นอนล่ะ
มันยังเขียวอยู่บนเฟี้ยง
เบิ้งดี
กายสบายตาครับ
ดี ทำลงมา
ตุ้มปุ่น
โอ้ยตกตกนึงไปไม่บอกนึงมันนี่
ตกหมองนึงก็ใหม่หมองนึง
เบิ้งได้
สุดยอดครับสุดยอดครับ
มีเฟี้ยงแต่เป็นไหมเฟี้ยง
ตกมองนึงไปไม่บอกนึงมัน
มือขาวนะครับขึ้นแล้วครับสำเร็จ
คุณครับมองตก
ปุ่นครับไม่อุ่นเอายุ่น
โอ้ยไม่ของล่ำหรอกนั่นดิบ่ล่ำจังไหนเบิ่งในเปียงนั่นนั่น
ปุ่นไม่ไม่ปุ่น
โอ้ยเดี๋ยวบ่เบิ่งเนาะ
ว่าไม่ล่ำดอกกศนกับพ่อ